ทางปปช.พร้อมด้วยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท ในฐานะพยานคดีชั้น 14นะ เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจฮะ เป็นการไปตรวจสถานที่จริง นะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่ในการไต่สวนของปปช.นะ เดินทางไปตั้งแต่ช่วง 9:30 น.
ค่ะ
จนกระทั่ง มีการประชุมกับตัวแทนผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจ จนถึง 15 นาฬิกา นะมีการเดินสำรวจบริเวณโดยรอบ ตั้งแต่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน ทางขึ้นตัวอาคารจุดที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ให้การว่า ได้ใช้ ขึ้นไปพบกับคุณทักษิณชั้น 14 แล้วก็มีการประชุมกับตัวแทนผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจที่ชั้น
ค่ะ
19 ฮะวันนี้ จนถึงเวลา 15 นาฬิกาก่อนจะเดินทางกลับ
ค่ะ
ในวันนี้ฮะ